อาจารย์หวังเหมยหุย นอกจากศาสตร์ของการรำไทเก๊กแล้ว อาจารย์ยังใช้สิ่งอันทรงคุณค่าของชาสมุนไพร ST CAL ชาสมุนไพรจากไต้หวันเป็นตัวช่วยอันดีเยี่ยม ชาสมุนไพร ST CAL เป็นชาสมุนไพรที่ยึดหลักธรรมชาติบำบัดด้วยการดีท็อกซ์ร่างกาย และสลายไขมัน น้ำหนักตัวลดและไม่รู้สึกอ่อนเพลีย ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรไทยและจีนที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว อาทิ เจียวกู้หลาน ชาผู่เออ ใบบัว ใบขี้เหล็ก หล่อหังก้วย เง่า ร่างกายดูดีด้วยหลักธรรมชาติบำบัด ชาสมุนไพร ST CAL อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี สนใจโทร ศูนย์สอง สองหกหก หกเก้าศูนย์หนึ่ง ถึงหก